ฎีกาเล่าเรื่อง 35 ศาลชั้นต้นอื่นอ่านคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ให้จำเลยฟังแทนศาลชั้นต้นเจ้าของคดี คู่ความต้องยื่นฎีกาภายในกำหนด1 เดือนนับแต่วันอ่านคำพิพากษานั้น จำเลยยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาฎีกาภายหลังจากระยะเวลาดังกล่าวสิ้นสุดลงจึงขอได้เฉพาะกรณีมีเหตุสุดวิสัย แต่ตามคำร้อง ไม่ปรากฏเหตุดังกล่าวการที่ศาลชั้นต้นเจ้าของคดีมีคำสั่งขยายระยะเวลาฎีกาและรับฎีกาของจำเลยจึงไม่ชอบและเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยเองได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 638/2562 ศาลจังหวัดสงขลาอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 ให้จำเลยฟังแทนศาลชั้นต้น เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2560 จำเลยต้องยื่นฎีกาภายในกำหนด1 เดือนนับแต่วันอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 216 วรรค 1 ซึ่งครบกำหนดวันที่ 8 มกราคม 2561 จำเลยยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาฎีกาฉบับลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2561 ภายหลังจากที่กำหนดระยะเวลาฎีกาได้สิ้นสุดแล้ว ซึ่งกรณีเช่นนี้จำเลยจะขอขยายระยะเวลาได้เฉพาะในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 23 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 เท่านั้นแต่ตามคำร้องของจำเลยก็ไม่ปรากฏเหตุดังกล่าวดังนั้นการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งขยายระยะเวลาฎีกาให้แก่จำเลยและรับฎีกาของจำเลยซึ่งยื่นเกินกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายมานั้นจึงเป็นการไม่ชอบปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกาก็มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225